วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ พระเทพสุวรรณโมลี แคล้วอุตตโม ณ เมรุวัดมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี พระเทพสุวรรณโมลี เดิมชื่อแคล้ว นาคปุรยานันท์เกิดเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ตำบลทุ่งระยะ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร บิดาชื่อนายเลข มารดาชื่อนางชื่น อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่วัดแหลมปอ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร โดยมีพระครูสุวีราชยคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ด้านการศึกษาสอบได้นักธรรมชั้นเอก สำนักเรียนวัดแหลมปอ และปี สองพันห้าร้อย สอบได้ปริญญาธรรม ห้า ประโยค ทั้งศึกษาภาษาอังกฤษสามารถสนทนาพูดคุยได้ ในด้านการปกครอง พระเทพสุวรรณโมลีได้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆ อาทิ ครูใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดมหาธาตุวรวิหาร แผนกบาลีธรรมและแผนกธรรม รองเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรี และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคห้า ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพสุวรรณโมลี พระเทพสุวรรณโมลีได้บำเพ็ญกิจงานของคณะสงฆ์ทั้งงานการปกครอง งานสาธารณูปการ งานการศึกษา งานการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และงานสาธารณสงเคราะห์ ด้วยความเสียสละและมุ่งมั่น สร้างคุณูปการมากมายหลากหลายด้าน เป็นพระเถระที่ตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรอยู่ในสมณธรรมอย่างเคร่งครัด มีวัตรปฏิบัติเรียบง่าย เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้ที่ได้พบเห็นและพุทธศาสนิกชน ทั้งมีความชำนาญด้านการเป็นวิทยากร ปาฐกถาธรรมและเทศนา รวมไปถึงการเขียนบทความธรรมะ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อเนื่องมาโดยตลอด พระเทพสุวรรณโมลี มรณภาพเนื่องจากหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบ ปี พรรษา หกสิบเก้า